<ข>วสวัสดีครับสว,ว,วัสดีครับสวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้เช้าวันเลขออกนะพเมือ่อเลขออกแต่ว่าพี่น้องใครเบิ่งท่านกับท่านเดิ่มวันนี้ฝันเป็นโตแดงกึ่งครึ่งเหมือนขึ้นนี่ฟันมาปูใสไปเอาของมาให้เลขอยู่ในหันแดงกึ่งครึ่งเหมือนขึ้นนี่มื่อเด็ออกเลยครับวันที่16พฤศจิกายน,นสมนคัญ168ครับพี่น้องก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไคร้เนาะค่ะ เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเมล็อค่ะเมื่อนี่ขออนุญาตสรุปตั้งแต่ปูไฮผีหญ้าตะเคียนปูชัย,ยูพุ่มและ้วกะ็เลขฝันเนาะค่ะตอนนี้เอฟซีรอเลขฝันกะให้เลือกเอาตัวมาจับตัวชอบเนาะค่ะดวงคนเฮานบ่ซ้ำกันเบิกซ้ำก็บวงหัวดอกว่ามันสิไปสิมาตัวใด้แตสิว่าตัวมันมาตัวมันชอบตัวพิเศษให้ฟังคือมกักเซนทีพี่น้องมักเลข หินตะเกลีฝันเจ้าของหมดขึ้นนีเนาะค่ะตังแต่ต้นงวดมากกพาท่านฝันก่อนอื่นเนาะค่ะปูใไ้ผีไห่วาหล้วหนึ่งหาดเจ็ดเนาะคะ่ะบนหัวหมูดใดหวัวหมูบนไกล้ใดไกลก็สีได้ไปแก้บ,บนปูหป่หัวหมูปู่อันไ้ผีหนีที่แดกสื้อเดกซุยหนาซุยรังพีน่น้องอธิษฐานจิตไปน้ำบึกทราบเดือถ,ถ้าถือก่ะอธิษฐานน้ำปูแปดสอกปูใไ้พีผูกก้วกจนในสื่อที่เนาะคะ่ะ ปูเอ้ยบัาสันเบิดปัญญาด่าสื่อเด็กซุยหนาซุยล้างกันสื่อหน่อยประเถิกสื่อได้บะเถิกบัดสันเบิดปัญญาสื่อให้ปูซอยดูกอีกเนี่ยลูกขอสามหลานดูกสิเศ้าขอปูห้ผีบัสันขอปูบอกก็ปูห้ยผีได้ไหนิพี่น,อน้องคันเถอกสามตัวนี่นะไทย龙门สีหนึ่งเด้อบรมมิเวน,าวนาสามตัวนาสามตัวไทยของเรานันมากอกสามตัวนาก็สามตัวไทยรถตดีนะ ขอถ่ายต้งว่านจีนึงเด้อแต่ว่าคันทึกเสียดงหัวหมูคันทึกสองตัวสีได้ยใกล้จมได้ปูอยากกินยังรสันแต่เราให้ไกล้จมเราให้นิมมีอยู่แลหววแสนบอกปูให้พีไหวป้ากดว่าถึกสามตัวจะเลื่อยไปแก่หัวหมูเลขหัวหมูที่เ้าแก่คือเลขยุดถูกว่าไปแต่ตำเหล้าดีมันมาขั้นไปยากแก่ตำเล่าก็ได้นำนเลเดอร์ผู้ใดสื่อต่ำเหล้า หนึ่งห้าเจ็ดมันบกไปตำเล่ากระยานมันมาต่ำไทยห้าอาจิตาเตนหนึ่งหาหาเจ็ดกระไดนก่ะหนึ่งเจ็ดตาบกทราบซื้อแล้วหนึ่งเจ็ดเพราะวา่าขออยู่ล่างพญานาคหรือใดหนึ่งเจ็ดตัวเดียวหนึ่งเจ็ดตัวเดียวลานพญานาคไปขอลายหมองเอฟซี<ม>่จะซับสนลายหมองนอเข้าไปขอวา่าพุ่มใดแข็งแข็งไปจุดทูบเอาก็ไปขอเอาแต่ละพุ่มเพราะว่าเป็นยังขึ้นได้ขอแบบนี้ มันแมนแม่พี่น้องสามตัวกระถือสองตัวกระถือว่าแต่พุ่มบนแข็งถือคักถือแท้ถือกันพดหนีถือเจ็ดแสนถือกล้านกับมี่โบแมนเบิร์กทราบถือไปเอฟซีถือเปิดมาไปขอในหน้าพุ่มอยู่ในคือแข็งแถวสัตว์เดียวนี่เลกออกน้ำพุ่มน้ำอันโป้ตาน้ำพุ่มที่ว่าแข็งแข็งแม่เข้าฟันจนเป็นร่มมันกับบัตถุวัตถุไปขว้าเอาน้ำพุ่มพุ่มได้บนแข็งบนไหนถือแม่ก็เลยได้ไป ได้หนึ่งหาเจกหลังจากนั้นไปขอญาตะเคียนญาตะเคียนนี่แรงไม่ดอนปูตาญ่าตะเคียนอยู่อุดรเนาะโอ้มองนี่คักเติบพี่น้องหาเดือนว่าม่นหางวดสีปวดงวดกันนี่ถือหลายคนถือจนเศร้าขอ,ขอไปอย่างคือเศร้าช้านว่าสันลูกหลานว่าอย่าขอเถอะถือเรียกรู้หลายอย่างนี่แนวเจ็บแนวป่วยว่าสันก็เลยเศร้าว,ว่าสัน ตเลยพ้าเบิจ nah. ับไปได้น่าือสีเข็ดสีขวางก็สีไฮแม่นเด็ดด้วยนี่พ no ุ่มมองได้ว่าสั OB ่นไปหดเราเป็นหน้าแต่เคียนในในดอวนนอหลักศรมีสารมีต้นใหม่ไงแต่เลยไปขอขอหลักกระวังจุดถูกอธิษฐานดับตามือนตาขึ้นเพื่อนแสดงพิธีิหารมาเลยหรือตาฝาดอันนี้ว่าแน่ใจเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยใส่กินแต่หลังข้างหลังผ่าสบาย่างเข้าไปในต้นใหม่ที่แรกว่าได้โต๊ะใหญ คิดว่าแมนเขามาขอเหรียน้าเอ๊เขาคือสีหัวเขามาขอเหล็กญคือบรบอนะิบูกไปหน้าบริสันด์ได้ยางไปเบึงบ่เห็นผจากุ้นก็มีิ่แต่เบิกสะเห็นสล,ลักเหลียถูกแปดห้าเก้าได้แต่กลับไปซื้อเสร็แล้วพี่น้องสองตัวล่างนี่ได้หนึ่งหากับสองหนึ่งมากหลายกับว่าสองหนึ่งเลยพี่น้องบ้านนี้ซื้อเลรเจียงไว ฟันวะไพเอฟซีไปนอตลงเลมหาดาวไปสร้องวัดสันถือเบรกได้หลายว่าสันเขาหลับจัดพระเขาห่งแต่ตนส้อยหอดใตยส้อยคักบ่อยากินกับว่เหมิดบาทนี่ลายโบดลายโพ่อเด็กินวุทธุก้นกินกับหอดแต่โบเบิร์คักบ่หว่านนี่เบิรทราบจัดให้เป็นเังไใดว่าสันได้ฝันเหมนว่าบาดที่นี่ค่ะคิดว่าสิไปใส่ยังพูมีสิไปบนให้เรียกออกเปล่าหาเก้า เสดยมาอซอยยาตะเคียนตั้งสารสีเอาใหญ่าสารเพอนอกมากเสดหอฮ้องุ่งหายาตะเคียนไม่สันก็เลยไปใช้ภูมิตอน,พนเพอนว่าจุดถูกกะเลยอธิการห้ออกแปรหาเก้าดื้องวันนี้เหลกถูกกะออกสองตัวูกกะสี่ขอออกสามตัวยาตะเคียนไปบนยาตะเคียนไหวว่าเน่ใจไม่ไหวหงินนำ้ำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันสีออกเป็ดหาเก่าดีดีเลขถูกตัวใดตัวก็แปดห้าเก้าเออแป็ดพี่น้องแค่นั้นยังไปตรงงาแต่เคี่ยนฝักแน่แต่มันสิออกตัวนี้ละ่ะค่ะกัดแต่ว่าแต่ว่าเลขเก่าว่าสัตว์เลยไปถือตัวโดมมุมได้บ้เนีหมเบิ้งทั้งถางเบิ้งดีดีเด้อมันเป็นแป็ดหาศูนย์ในในส่วนตั นี่ควรหนแปลน่าเก้าแต่ว่าห้าเบิ้งนี้มันเป็นแปลนา 0, ่าศูนย์จะได้ซื้อกันไว้คนนี้คือสรุปเลยใช่ไหมครับอันนี้คือสรุปแต่ว่าเหมือนืนนื่ตีพี่นองเมื่อคลื่อนฝันเป็นโตว่าตรงตีหรือว่าปูมาบอวก,กับวมหูฝันว่ายเืยนหลังได้วุคนหลยหลายคนได้ใส่ยี่หลายย่หลาไปเอาขวงให้ปูแนวสันแต่ไม่ง่างไปเอาขวงมาแล้วเป็นฟ้ายังดอกฟ้าไงโยงายน้ำขึ้นมา เลขแยงจึ่งครึ่งหนอนไหมสอง 5, 5, 5ห้าห้าห้ามันวะโอ้ยโกเป็นจะสือ่อแดงหาหลายโผล่้วยปะแต่ว่าสังรังเป็นสองตัวไหมแปดศูนย์ 8, 0, ไหมไม้มมตรงแปดี่หาศูนย์ถึงเบิกทราบเห็นหา 80, แปดศูนย์กันเท่าตัดเป็นสี่นี่แปดศูนย์แดงจึ่งครึ่งฝันนี่นี่สองห้าห้ากับแปดศูนย์ผู้ใด ตามข้มฝันฝันเป็นโตว่าเด็ดตีตาฝันสองเคียแเกียกอนนั่นฝันฝันเด้ตีเด้ฝัน่าเมนนวลพ่นตุยเมนนวลไปหาอยู่ลรนงพญานาคพ่นโตกงน้ได้ซอยกันว่าใดบาดนี้เห็นพอยังขึ้นมาใหม่พอได้ว่าโอ้ยขอพุ่นเบิกทราบได้หลายสิซอยเมนนวลพันว่าแต่กับบ่มุ่งคือเกาดรอกตุยคือเกาพันว่าเอา ไปตุยยังไงคือจังซวยใดแล้วไปตุยอยู่ทางเอื้อนคนวะตุยอยู่ทางเอื้อนเอาเพิ่นตุยแล้วแม่วัตนก็เลยตต่มขึ้นมาแม่นว่นพม่าอีดีบัตรจักสพรแม่นว่นแม่นว่นอายุเท่าไรวัตนได้ถามแกีแม่นวนไม่บอกว่าอายุหกสิบหกอย่างหกสิบเจ็ดเนาะือ,อเคเพิ่งที่จะขอดูนยครับอันนี้คือเล็กีัยเข้าไปเอา กูไงพีนึ่งครกับไม่ไม่กับหัวแปดห้าหกได้หรอยาแต่เขี้ยนอ่าแป็ห้าเก้ากับหัวได้เลยครับแปดห้าหกได้เลยครับออเดอร์พอว่าคลิปก่อนเบิดกรับกับให้แล้วคลิปแรกเรดังมากเลยนะแปดห้าหกนี่ก็ดังมากเลยนะคลิปแรกๆนะเบิรกทับกลับให้แล้วสิบเก้ากับสิบแป็ห้าหุกแบบพี่น้องคลิปแรกเทาก็มไมู่่หรอกเนาะเดี๋ยวซีว่าไม่เห็นนะฮะ เดียสิกราไพน่งกระไดคันบัว่ายตัวแปดห้าหกอันนี้คือพอันเขาวาครับใช่ชุดหนีอันนะฮะแปดห้าหกนะครับผมกันไว้นะครับวันนี้คือสรุปในเอซีนะเอฟซอย่าพิ่งสับสนเนาะแต่เลขทูบชัยภูมิคือแปดห้าเก้านะแปดห้าเก้าเบิกทราบไปนั่งเอาศูนหาเบิกทราบหันมากกัน แ5 0าศูนอันนี้คือสรุปนะอ่ามาแล้วครับอันนี้กลับหัวให้อมนอนปูตาชัยภูมิแล้วก็ไฮผีอโอเคอันนี้ชัดเจนแคปไว้นะอิฟสนะวันนี้วันโชควันลาบแล้วครับผมไปเสี้จันหน่อยเนาะอันนี้เด็กฝันมื่ขึ้นเนาะค่ะกรับฝันหลอกเด็กครับอันนี้เบิกทรัพฝันอันนี้ฝันเนาะค่ะ ไม่รู้ว่าปู่มาบอกหรือเปล่าที้แต่ฝันเป็นฝันฝันเป็นตัวผู้ได้มากระตามบโบมากกับพานอาจจะเป็นชุดนี้อันก็ได้เนาะเขาว่าอันเปัดผมเห็นหกทีไรผมปวดหัวทุกทีเลยมันเป็นฝวนหัวบ่เออมันต้องได้กลับตลอดมันงไกลับติดโอ้หัวโอ้ยถ้าเกิดมาตัวนี้ปวดหัวเลยปวดหัวเลยเนาะเลขหลายทันทีนี่จังไรอันไหนยันเอออถ้าไม่กลับมันก็จะพลาดโอกาสนะนะ พิจารณาดูน,นะครับผมเป,เป็นเลขฝันนะครับฝันของเบิกซัพนะะผู้ใดมัดฝันเนาค่ะครับถ้าตัวนึงซื้อว่าใดกันใายไปตัวนึงเนื้อพี่น้องเมื่อเขากับหัวเสียออกตัวใดกสําหรับเบิกซัพซื้อไว้สู้ตัวซื้อไว้หลา,ทาเท <นะ S 2> ่าเนาะเพราะว่าเข้ากับหัวเมื่อเสียออกตัวใดครับซื้อตัวเดียวกับโอกาสถือกันหน่อยบานนี้ชุดสองตัวนะคะ สองตัวจะชอบตัวนี้ชุดชุดขอนใจผู้เทาเนี่ยขอนใจผู้เทาอืมเขียนได้ครับขอนใจผู้เทาอุ่นข้อหน้สองตัวนางสนี่แต่ดอนปู่ตาได้อะไรนะแปดห้าเก้านะเอฟซีนะแปดห้าเก้าแปดห้าหกนะครับผมแล้วก็แปดห้าศูนย์ ที่เป็นความฝันของเบิกทพับแล้วก็ชุดเน้นชุดตัดชุดสรุปนะครับอันนี้สีว่าตาลงมัดสองตัวเนาะแต่ว่าสีเน้นไหนตัวเดียวตัวนี้บ้านบวกไว้ด้วยตัวเน้นอันนี้ความฝันใช่ไหมอันนี้ชุดสองตัวล่างสองตัวล่างทั้งความฝันทั้งถีไปหามาตัวสื่อสรุปตัวเบิกทรับซื้อตัวเบิกทรับซื้อวันใจผูเขาเม็ดเดียว้างเดียว หนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งค่ะผู้ใดซื้อได้กับหาเก่าหนีย่านซื้อว่าได้คันซื้อได้กับหาเก่าแต่ว่าพิเศษหนึ่งสองสองหนึ่งเด้ออันนี้คือเบิกครับซือ้อเน้นญาตะเขี้ยนได้สองหนึ่ง<น>มักตัวนี้เพราะว่าเป็นวันเกิดลูกชายวันที่สิบสองอายุเพนสิบแปดปีเนาะคะ่ะสิบแปดปีเนาะคะ่ะอันนี้คือชอบ สื่อสองตัวไว้แล้่ยวนะคะไพ่ไพ่มักกับแจ้งนะสำหรับคุณซีที่ติดต่อนะครับบอกหน่อยครับผมเบอร์นั้นมันหันอยากเต็มเะนเ้บาทนี้รับสายเจ้าล้านมีไม่ห้างแม่มันค้างนีเฉยเลยมันได้พักผ่อนกันก็คือจะมันค้างนะไอ้เบอร์แรกนะผู้แอดไลน์มากกับลายบัณณนี้ไลน์เต็มเด้อค่ะรับเพื่อนพอใจกัขอไพ่แต่ว่าก็เห็นขอความอยู่อยู่ในหันหลักครับพี่น้อง ก็เป็นแนวทางนะครับผมใช้วิจารณญาในการรับชมนะครับเบอร์เท่บเบอร์เก้าต้องขาเนาะ,ะ,นะเบอร์อะไรครับผมเดี๋ยวอันขอจดขอเอาอีกแพนใหม่เพิ่งนะมันชิมีเบอร์ท่ใครมไวเนาะอาจจะเอาข่าคุมซี่เนาะคะ่ะสำหรับเอฟซีฟนครับเพราะว่าตอบที่เราพ้นมาท่าน